ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และบุคคลในวงการรัฐสภานะคะ อยากจะถามท่านรองนะคะว่าท่านคิดว่าปัจจุบันนี้นะคะปปช.ทำได้มากน้อยแค่ไหน และโปร่งใสพอแล้วหรือยังนะคะถ้าเปรียบเทียบกับกระแสสังคมนะคะที่ยังเห็นตรงกันว่าบุคคลในแวดวงการเมือง และแวดวงรัฐสภาหรือข้าราชการชั้น ผู้ใหญ่นะคะยังมีความเคลือบแคลงในเรื่องของการปกปิดบัญชีทรัพย์สินนะคะและยังมีการซ่อนทรัพย์สินไว้ในรูปแบบต่างๆ แม้ว่าประชาชนทั่วไปจะรับรู้รับทราบ แต่เขาก็ไม่สามารถเข้าถึงหลักฐานการถือครองทรัพย์สมบัติเหล่านั้น และที่สำคัญก็ไม่กล้าพอที่จะเป็นตัวแทนของภาคประชาชนที่จะมาร้องเรียน ท่านมีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับในตรงนี้เนี่ยเป็นนะครับคำถามที่ และข้อแนะนำที่มีประโยชน์นะครับในเรื่องของการพัฒนาระบบในการตรวจสอบนะครับให้มีประสิทธิภาพณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ย ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าประสิทธิภาพในการตรวจสอบเนี่ยก็ยังอาจจะยังไม่เพียงพอยังไม่ครอบคลุมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าทางสำนักงานปปช.เนี่ยพัฒนาระบบในการตรวจสอบ โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เชื่อมโยงข้อมูลกับแหล่งทรัพย์สินต่างๆนะครับ อย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็การเปิดช่องทาง ให้ภาคประชาชนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมว่า สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างประเด็นสำคัญเลยเนี่ยที่คณะกรรมการปปช.กำลังจะไป กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับในเรื่องของระยะเวลาในการเปิดเผย ตอนนี้เราได้ feedback กลับมาว่าการที่เปิดเผยในกรอบระยะเวลา30วันนั้นเนี่ยมีคอมเมนต์มาว่ามันน้อยไปไหมนะครับ แล้วก็การที่ เปิดเผยผ่านระบบเพียง180วันเนี่ยน้อยไปไหมนะครับแล้วก็มีรายการที่จะต้องปกปิดนะครับการปกปิดเนี่ยมีได้ทั้งสองมิตินะครับหนึ่งเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของ การยิ่งถ้าปกปิดเยอะไปการตรวจสอบก็จะทำให้การตรวจสอบโดยภาคประชาชนเนี่ยก็จะด้อยประสิทธิภาพลงตรงนี้มันจะต้องหาความพอดีว่าปกปิดอะไรบ้างตอนนี้คณะกรรมการปปช.ก็อยู่ปกปิดข้อมูลส่วนบุคคลภายใต้กฎหมายที่กฎหมายกำหนดว่าจะปกปิดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ประการสำคัญคือ ระยะเวลาในการเปิดเผยผมว่าตรงนี้สำคัญและก็ความสะดวกของประชาชนในการเข้าตรวจสอบนะครับซึ่งตรงนี้แม้จะหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการปปช.ได้วางไว้นะครับ เมื่อเกินระยะเวลา30วันในการปิดประกาศที่สำนักงานแล้วก็ดีนะครับ ปลดจากเว็บไซต์แล้วก็ดีใน180วันเนี่ยประชาชนยังสามารถที่จะ walk in มาดูมาตรวจสอบ บัญชีพร้อมเอกสารประกอบที่สำนักงานปปช.ได้แต่ก็ยังไม่สะดวกเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าในหลักเกณฑ์นั้นเนี่ยห้ามถ่าย เอกสารแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางสื่อมวลชนเองในกรณีที่เราขึ้นหน้าเว็บไซต์เนี่ย เขาเองเนี่ย จะก๊อปไปก็ไม่ได้ระบบมันห้ามไว้นะครับในการที่จะไปเผยแพร่หรือทำต่อเพื่อ ให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยคงอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่คณะกรรมการปปช.เนี่ยจะต้องไปพิจารณาในการปรับแก้กฎหมายก็ดีในการปรับแก้ระเบียบหลักเกณฑ์ก็ดีนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เนี่ยก็นำเรียนนะครับว่าคณะกรรมการอยู่ระหว่างดำเนินการในการพัฒนาเพื่อที่ให้ระบบการตรวจสอบเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ครับขอบคุณครับช่วงนี้ขอปิด